สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับโบลิ่งในรายการ อึ้งทึ่งเสียวทางช่อง 8 อย่าลืมนะคะวันนี้ใครๆก็ดูช่อง 8 ดูช่อง 8 กดหมายเลข 27 ค่ะ อึ้งทึ่งเสียวต่างแดนของเราวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กรุงฮานอย ประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสพิเศษของกรุงฮานอย เมื่อปี 2010 นี้เองค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าสถาปัตยกรรมที่ว่าคืออะไร และทำไมถึงถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลานั้น ตามโบลิ่งมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้โบลิ่งก็เจอแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้วค่ะ น้องกอย่าไกด์ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องกอย่าเหตุการณ์สำคัญในปี 2010 เนี่ยของเวียดนามคืออะไรคะ
ค่ะ ในปี 2010 ก็เป็นปีที่ครบรอบ 1,000 ปีของกรุงฮานอยค่ะ
อ๋อ 1,000 ปีของกรุงฮานอย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ จนถึงตอนนั้น ตอนนี้ผ่านมาก็อีก 10 ปี เพราะฉะนั้นตอนนี้ฮานอยก็อายุ 1,010 ปี
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นในปี 2010 สถาปัตยกรรมที่ว่าคืออะไรคะ
อ๋อ นั่นก็คือกำแพงเซรามิกค่ะ
ไหนอะ
ด้านหลังค่ะ
อันนู้นนะคะ ยาวๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่นะคะ สถาปัตยกรรมที่โบลิ่งจะพามาดูกันในวันนี้ค่ะ
และสถาปัตยกรรมที่เราจะมาอึ้งทึ่งเสียวกันที่ประเทศเวียดนามในวันนี้ ก็คือกำแพงนี่เองแหละครับคุณผู้ชม ซึ่งกำแพงที่ตั้งอยู่ในกรุงฮานอยนี้ ก็ไม่ใช่แค่กำแพงธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นกำแพงที่มีกระเบื้องเซรามิกมาติดเอาไว้ เป็นลวดลายต่างๆ สวยแปลกตาเป็นอย่างมากอีกด้วยแล้วครับคุณผู้ชม
แล้วตอนนี้นะคะน้องกอย่าก็พาโบลิ่งเดินมาถึงสถาปัตยกรรมที่ว่าแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เป็นกำแพงเนาะอันนี้คือเซรามิกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนกระเบื้องชิ้นเล็กๆอะค่ะ
เป็น
ยาวไปแบบเนี่ยสุดลูกหูลูกตาทั้งสองด้านเลยค่ะกำแพงทั้งหมดนี้อันนี้ถูกสร้างขึ้นในปี 2010 ใช่ไหมคะ
ได้สร้างมาเป็น 3 ปีค่ะ ตั้งแต่ปี 2007
จริงๆคือเริ่มสร้าง 2007
ใช่
แต่ว่าสร้างให้เสร็จสิ้นตอนปี 2010 ก็เป็นการเฉลิมฉลองครบ
ใช่ค่ะ
1,000 ปีฮานอยพอดีถูกไหมกำแพงมีอยู่แล้วอะคะหรือกำแพงก็สร้างใหม่
ใช่ค่ะ กำแพงก็มีอยู่แล้วค่ะ
คือกำแพงมีมาก่อนแล้วแต่เซรามิกคือตัวที่เพิ่งมาทำเสร็จสิ้นตอน 2010 ระยะทางนี่ยาวเท่าไหร่คะเนี่ยกอย่า
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ประมาณ 4 กิโลเมตรค่ะ
4 กิโลเมตรคุณผู้ชมยาวมากนะคะมีหน้าเรามองไปแบบทางขวาทางซ้ายก็จะเห็นแต่กำแพงเนี้ยเต็มยาวสุดลูกหูลูกตาไปหมดเลยยาวขนาดนี้โบลิ่งว่าเดี๋ยวเราเดินดูหน่อยดีกว่าแต่ก่อนจะเดินดูนี่ค่ะแอบเห็นอันนึงวันนี้คุ้นมากเลยอ่ะเหมือนเราแบบ น่าจะเคยเห็นที่ไหนอันนี้มีอยู่จริงป่ะคะอันนี้คือภาพจำลองของที่ไหน
อืม ค่ะ อันนี้เรียกว่าเควียวันกัก
เคียววันกักมันคือ
อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งแรกของเวียดนามบันเหมียวก๊กtử giámค่ะ
แสดงว่าจริงๆแล้วตามจุดต่างๆ อันนี้ก็มีเหมือนแลนด์มาร์คต่างๆของเมืองที่ถูกจำลองอยู่ในกำแพงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมคะบริงว่าถ้าเกิดเราเดินดูกันเนี่ยนะคะ ต้องมีอีกหลายจุดแน่ๆเลยที่เราเห็นแล้วพอจะคุ้นๆว่าเอ๊ะมันคือที่ไหนของฮานอยกัน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินดูดีไหม
หนูว่าเรานั่งรถชมดีกว่าค่ะเพราะมันยาวมากเลย
อ่ะโอเค ถ้าอย่างนั้น 4 กิโลนะคะ เดี๋ยวเรานั่งรถชมกันดีกว่านะคะว่าตลอดสายยาวๆเนี้ยจะมีที่ไหนที่สวยงามแล้วก็น่าสนใจบ้างค่ะ
จุดเด่นที่สะดุดตาของกำแพงนี้ก็คือลวดลายบนกำแพงที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากนั่นเองแหละครับนอกจากนี้ในความสวยงามก็ยังแฝงไปด้วยความประณีตและเรื่องราวต่างๆอีกมากมายตลอดแนวกำแพงเลยทีเดียวและแทบไม่น่าเชื่อว่ากำแพงนี้จะมีระยะทางที่ยาวไกลถึง4 กิโลเมตรโอ้โหที่เรียกได้ว่าถ้าเดินชมกำแพงไปเรื่อยๆก็คงจะเรียกเหงื่อได้ทีเดียวแล้วครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะนี่เดินชมกันมาสักพักหนึ่งนะคะ รู้สึกโอ้โห ถนนเส้นนี้ยาวมากจริงๆเลยค่ะทำไมเขาถึงสร้างกำแพงยาวขนาดนี้นี่เขาสร้างไว้เพื่ออะไรคะเนี่ย
ค่ะกำแพงนี้ก็สร้างเพื่อกั้นระหว่างถนนกับ บ้านค่ะ
อ๋อ มันเป็นแยกกัน อันนี้คือโซน
ถนน
สัญจรนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนี่เรามองลงไปก็เห็นเลยว่าเป็นอาคารบ้านเรือน
และนี่ก็เป็นอีกฟากฝั่งของกำแพงนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งกำแพงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสร้างมาเพื่อกั้นระหว่างถนนกับย่านที่อยู่อาศัยของคนนั่นเองแหละครับโดยจะมีสะพานลอยเล็กๆเป็นจุดๆเพื่อให้คนได้เดินข้ามกำแพงเพื่อไปอีกฝั่งได้นั่นเองแหละครับคุณผู้ชม
เมื่อกี้ว่ายิ่งดูมาสักพักแล้วสังเกตได้อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างมีความหลากหลายบนกำแพงนี้อยู่เยอะมากเลยนะ คือบางช่วงเราจะเห็นว่าเขาจะใช้ แบบสีสันสดใสมาก บางช่วงก็จะคลุมโทนแบบพื้นขาว แล้วก็ลายสีเหมือนน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรืออย่างอันนี้ก็แปลกกว่าที่ผ่านมาเพราะว่าปกติเราจะเจอเซรามิกแผ่นเล็กอย่างนี้ แต่ว่ากำแพงตรงนี้เป็นเซรามิกแผ่นใหญ่แล้วก็ลวดลายเหมือนถูกดีไซน์เอาไว้แล้วด้วยทำไมงานมันถึงหลากหลายขนาดนี้คะก็ยาก
ค่ะ ค่ะเพราะว่า กำแพงเซรามิกนี้ได้ทำออกแบบเป็น หลายคนค่ะ
เหมือนมีคนทำออกแบบหลายคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
คนออกแบบอันนี้ประมาณกี่คนนะคะเนี่ย
28 คนค่ะ
28 คน เป็นคนเวียดนามทั้งหมดเลยป่ะ
เป็นคนเวียดนามแล้วก็เป็นคนต่างชาติด้วยค่ะ
มีทั้งศิลปินภายในประเทศแล้วก็ศิลปินต่างชาตินะคะที่ร่วมออกแบบกัน ที่บอก 28 เนี่ยคือแค่คนออกแบบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่แรงงานที่ทำเนี่ย
แรงงานที่ทำก็ต้องเป็นพันคนเพราะมันยาวมาก
เป็นพันคนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ากำแพงเนี่ย4 กิโลเมตรเป็นงานฝีมือและอย่างเซรามิกบางช่วงเนี่ยน่าจะต้อง ออกแบบไว้ก่อนแล้วก็สั่งทำขึ้นเป็นการเฉพาะด้วยนะคะกว่าที่จะมาแบบติดตั้งทำได้สวยงามแบบนี้ได้นะคะ จำนวนเซรามิกละประมาณกี่ชิ้นเรารู้ไหม
หลายล้านชิ้นค่ะ
หลายล้านชิ้น เยอะๆแบบนี้ทั้งจำนวนเซรามิกทั้งคนทำด้วยความที่มันมีหลากหลายคนอย่างเงี้ยเราต้องมีการแบบเวียดนามมีการกำหนดคอนเซปต์ให้ศิลปินแต่ละท่านไหมคะว่าเรื่องราวที่เล่าต้องเกี่ยวข้องกับอะไร
ส่วนใหญ่เรื่องราวที่เล่าก็เกี่ยวข้องกับ ชีวิตของคนเวียดนามค่ะ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมของเวียดนามค่ะ
ส่วนมากก็คือจะเป็นเกี่ยวข้องกับประเทศเวียดนามเกี่ยวกับกรุงฮานอยใช่ไหมทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมที่สำคัญนะคะเราบอกแล้วว่า4 กิโลเมตร เราบอกแล้วว่าเซรามิกเป็นล้านชิ้นอันนี้ต้องบอกว่ามันเยอะที่สุดในโลกด้วย
ค่ะ
ใช่ไหม
คือกำแพงเซรามิกนี้ได้บันทึกว่าเป็นถนนเซรามิกที่ยาวที่สุดในโลกค่ะ
Guinness Book นะคะบันทึกเอาไว้เลยและนี่แหละค่ะกำแพงเซรามิกที่ยาวที่สุดในโลกค่ะ
และนี่ก็คือกำแพงเซรามิกที่ยาวที่สุดในโลกด้วยความยาวที่ยาวกว่า 4 กิโลเมตรและมีความสวยงามที่ผ่านการออกแบบมาจากนักออกแบบถึง 28 คน และผู้ที่มาร่วมสร้างอีกนับพันคน ที่บรรจงติดกระเบื้องเซรามิกเข้าไปทีละชิ้นทีละชิ้นจนเป็นผลงานที่ทรงคุณค่าแถมยังเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของกรุงฮานอยประเทศเวียดนามอีกด้วยแล้วครับคุณผู้ชมสุดยอดจริงๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของกำแพงโมเสกหรือว่ากำแพงเซรามิกนะคะซึ่งถูกสร้างขึ้นในโอกาสครบรอบ 1,000 ปีของกรุงฮานอยค่ะตลอดเส้นทางเกือบ 4 กิโลเมตรที่ทอดยาวนี้นะคะกำแพงนี้ก็ได้บอกเล่าประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องราววิถีชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยของชาวเวียดนามเป็นอย่างดีเลยค่ะที่สำคัญคือกำแพงนี้ยังช่วยสร้างสีสันให้กับถนนเส้นนี้อย่างมากและยังถูกบันทึกเอาไว้ใน Guinness Book ด้วยนะคะว่าเป็นกำแพงที่ยาวที่สุดในโลกค่ะกำแพงเซรามิกยาวจริงๆค่ะอันนี้วันนี้ขอบคุณกอย่ามากๆที่พาพี่โอลิงมาชมกำแพงนี้แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวแบบนี้กับแฟนๆรายการของเราค่ะขอบคุณนะคะ แล้ววันนี้โบลิ่งขอการันตีว่าเรื่องประติมากรรมกำแพงเซรามิกอึ้งทึ่งเสียวค่ะ